เจ้งวดเมื่อกี้ถือกหลายบ่
สวัสดีครับ
อันบ่หลายปานใดมันเป็นตัวกันค่ะ
โอ้
แต่ว่าก็เข้ามาสามงวดแล้วเด้
หึ
สามงวดติดแล้ว
สามงวดติดแล้ว
แมนเฉพาะกระซิบเด้
งวดก่อนนู้นเท่าไหร่นะ
อันสี่หก
สามตัวน่ะสามตัวงวดก่อนสามตัวน่ะ
งวดงวดงวดก้อนก้อนสามตัวน่ะสี่หกแล้วก็มาสามตัว
เออ
สามตัวเนี่ย
แล้วก็มางวดนี้
แล้วก็มางวดงวดบางหันแล้วก็นี่งวดนี่งวดที่สี่บัดเนี่ย
อืม โอ้
งวดนั้นมันออกหกสี่หกนั่นไหม
โอ
เออ
กับ้ ฟันได้สามสี่หกงวดมันออกไอ้เก้าเก้าแปดเจ็ดหรือเจ็ดแปดเก้านะ
ครับ
กับฟันได้แปดหกเจ็ดมันก็มาที่
อืม
แปดเจ็ดมันปะ
อืม
อืม
กลับหัวก็เป็นสามตัว
ครับ
งวดบางหันคืนแรกเพิ่นก็มาก็เพิ่นก็มาเข้าฝันหนึ่งสี่เก้าเพิ่นก็กลับให้เป็นหนึ่งสี่หกจังสี่เนาะ
ครับ
แล้วคืนวันพระเพิ่นมาย้ำให้อีกห้าหนึ่งเก้ากลับหัวอีกหนึ่งเก้าหนึ่งหกถือตัวกลับมันเลยบ่ได้หลาย
งวดงวดนี้นะ
ได้หลายบ่
บ่ได้หลายปานใดเพราะมันเป็นตัวกลับ
อย่างน้อยน้อยก็ได้ญ้อน ได้จั่งซี้บ่ ได้ถูกได้เรือนสามหลังนั่น
แม่น แม่นเพราะว่าเราเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันก็เลยกลับไว้มันก็เลย
อืมถูกดู๋จนได้บ้านสามหลัง
ตัวกัน แม่น
อีหลีนี่
มันก็ขายของนำอยู่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเวอร์ <laughs> ขายของนำค่ะ
เทิงขายของเทิงถูกเลขใส่กันเนาะเก่งอยู่เดะ
แม่นอันนี้สามงวดติดแล้วเด้ อันนี้งวดที่สี่มาอีกแล้ว
อืม
มาอีกแล้ว
กระซิบมาแล้ว
อื
หือ มากระซิบแล้ว
ม
สามตัวหางเดียวงวดนี้
เจ้าสิซื้อหยังงวดนี้
งวดนี้บ่เอาหยังพอแล้วสมบัติ
รวยแล้ว ป๊าด
สิเอาเงินมาเนี่ยเงินยังขาดแคลนอยู่
สิเอาเงิน
แต่สิเก็บเงินอย่างเดียว
แม่นค่ะ
เจ้าจะเฝ้าเลือกเด้อรวยแล้วจะเลือกเด้อ
สมบัติพอแล้ว มาทำให้เลิกวะค่ะ
บ่บ่ให้เลือก
ให้มาแบ่งปันแม่นบ่โอเค
ครับ
แม่น
งวดนี้กระซิบแล้ว หางเดียวเอาได้บ่
อืมวันนี้เราได้กระซิบพร้อม
กระซิบว่าจังใดกระซิบว่าจังใด
เดี๋ยวมาลอกก่อนเจ้
อืม
อืมขอคัดลอกก่อน
อัน
เอามาคัดลอกก่อนเปิดมา
เพิ่นนั่นกระซิบบ่บ่ได้ว่าอิหยังเว้าแต่บอกแต่ตัวเลขซื่อๆแหม
ตัวใดล่ะเจ๊
เป็นจั่งใด ไผมาบอกในความรู้สึกว่า
ในความรู้สึกบ่
อืม
หนึ่งภูมิเด้อเจ้าที่ภูมิแหม
อืม
กับ
อืม
ที่มาไหว้อ่าลานธรรมแม่เบิกทรัพย์เพิ่นแหม เปิดเปิด เพิ่นเอิ้นว่าเปิดโชครึเปิดหยังเกาะ
เปิดโชคเปิดดวง
เปิดดวงเปิดโชค
เปิดดวง เออแม่นเปิดดวงล่ะตาพัดเปิดดวงนำเพิ่นน่ะ ฝันมาตลอดแหมฝันดีมาตลอด
โอ้ มาได้ดวงอยู่นี่ตัวนี้
แม่นจักสิแม่นอยู่นี่ล่ะเพราะว่าพอเปิดแล้วก็ไปฝันเลยแหมแม่
จ้ะ
ฝันก็สี่สามงวดสามงวดซ้อนนี่ก็คือเข้ามาตลอด นี่คืองวดที่สี่เพิ่นก็บอกอีก
จ้ะ
เพิ่นมามื้อหลังจาก อ่าเลขออกแล้วคืนที่สองก็มาเลย
โชคดีตัวนี้รอบนี้ได้เลขกระซิบเจ๊แดง
แม่นค่ะ
บ่ฝัน
รอบก่อนบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันมาตอนเรามาพ้อกันเนาะ
อามันเป็นเลขฝันนี่เพิ่นกระซิบ
อืม
อือ รอบนี้โชคดีแล้ว
บ่ฝันก็บ่คือฝัน
แม่น
เป็นจั่งใดอาการนอนอยู่ซื่อ
นอนซื่อซื่อแล้วเหมือนกับ อั่นพ่อแม่ปลุกเราซี้แหมเราก็สะดุ้งขึ้นจั่งซี้แหม
อื้อ จั่งมีคนมาเว้าใส่หูจั่งซี้บ่เจ๊
แม่นเพิ่นก็บอกหางเดียว เอาเลยวะ
เอาลูกได้จ้ะ
ตัวไหนล่ะครับ ตัวไหน
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
แม่นหางเดียว
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกตรงตรงเด้อพี่น้อง กลับไปนำ
เขาบอกจั่งใด
เพิ่นให้ไขว้กันเอาจั่งซี้แหม ทุกครั้งเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้มาตรงตรงเดะ
อืม
สมมุติว่า อั่น อั่น ตอนนั้นหกสี่หกเพิ่นก็มาบอกสามหกสี่อิหยังจั่งซี้นะ
ครับ
เพิ่น เพิ่นสิให้เราใช้ปัญญาจักหน่อย
ขอดังๆนะเจ๊อีกรอบนึง
อั่น งวดนี้บ่
อ่า
เจ็ด เอ๊ย สี่เจ็ดสอง
อืม
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสอง
โอ้
เป็นคือจั่งเขามาบอกกระซิบ
ผีผีกระซิบ ผีผู้เฒ่าเหมือนเดิมไหม
เสียง เสียงผู้เฒ่านั่นล่ะ
อืม
เสียงดังฟังสัตว์บ่ครับ
ภูมิ
ฟังชัดจนสะดุ้งแหล้วเนาะ
บู๊ยแสดงว่าเพิ่นจากไห้ดีเนาะ
คือ
เพิ่นมา
แม่นจนสะดุ้ง
เพิ่นมาให้ต่องวดดีเนาะ
แม่น
ภูมิมากระซิบ
อือ สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ตัวเดียวโคโล
กระซิบสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสองจั่งซี้บ่เจ๊
แม่นเพิ่นบอกเที่ยเดียวสี่เจ็ดสอง
อ๋อบ่
สะดุ้งเลย เพราะว่าเสียงดังมาก
เสียงดังมาก
อื
แม่น
ม
บ่นกระซิบแล้วคันเสียงดัง ตะโกนบอก
สี่เจ็ดสองงวดนี้
ป๊าด ตัวเดียวโคโล
แม่นค่ะ อั่น ตีไปนำแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิบ่บอกตรงตรงเราปานใด
เอาค่ะ ถ้า ถ้าเพิ่นบ่บอกตรงนี่เราสิแปลไปแบบใดเจ๊
ก็สี่เจ็ด สี่สอง สองสี่ สองเจ็ด อิหยังไปประมาณนี้ล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
แยกออกนะครับเนาะขยายออก
ภายในสามตัว
อืม
ขยายเอา
ครับ
แต่ว่ากระซิบนี่ได้ยินว่าเข้ามาหลายงวดแล้วแม่นบ่เจ๊
สี่เจ็ดสองสองเจ็ดสี่
อันนี้งวดที่สี่แล้ว
พู้นน่ะ ถ้ามากระซิบจั่งซี้มั่นใจแม่นบ่
มั่นใจค่ะ
อืม
ตัวใดก็เจ๊ย้ำให้แหน่ครับ
เจ็ดสี่สอง สองสี่เจ็ดนี่ภายในสามตัวนี่ล่ะ
อืม
สี่เจ็ดสองบอก
สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดแม่น
บอก
สี่เจ็ดสอง
บอกเบอร์โทร
อืมเพิ่นมาย้ำจั่งซั้นเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
บอกเบอร์โทร FC นำแหน่ห่าเขาเจ้าโทรถามโค้งสุดท้าย
อุ๊ย มันสิบ่มีเวลารับเพิ่นแหม ขายของแหม
บ่
แม่น ให้ ให้โทรตามช่องก็ได้ ช่องเพิ่นรู้เรื่องอยู่
จ้ะขายของอยู่แถวใดค่ะ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
เอาโปรโมตร้านแหน่จ้าอยู่หม้อง
ขายหยังครับ ขายหยัง
อาหารตามสั่ง อยู่ อยู่ถนนกลางเมือง อยู่ข้างวัดศรีนวลเด้อ ผู้ใดไปทางนั้นก็ไปแวะ
มีตำบักหุ่งบ่ครับ
มีบ่ส้มตำ
ส่วนตัว ตำบักหุ่งน่ะส่วนตัว
โอ
แต่บักหุ่งมีอยู่
้
เออค่ะ
ติแฮ่งมีส่วนตัว
แม่นค่ะ
ปีละสามเทื่อ
เป็นส่วนตัวค่ะ
ส่วนมากก็ตามอาหารขายตามสั่งเนาะค่ะโดนอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งได้มาเที่ยสองเที่ยมา
แม่นค่ะ
บักค้อ
ฝาก FC
แม่นค่ะ
ข้อหวาน
แต่ว่าก็เพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะ FC ผู้ใดอยากอุดหนุนเจ๊แดงก็ไปได้ขอนแก่นเนาะค่ะ โอ้เรือนก็ได้แล้ว ที่ก็ได้จักแปลงละที่นี่
ที่ได้แปลงหนึ่ง ที่ว่างเปล่าหนึ่งแปลง
อืม
บ้านสามหลัง ตอนนี้เหลือแต่เงินเก็บบ่ทันได้มี
พอแล้ว
รถก็มีแล้ว
รถตะขั้นครับรถ
รถใหญ่คันเดียวจ้ะ มอไซค์สองคัน
เดี๋ยวแต่เงินมานี่ไว้
สิเอาแต่
ว่า
ซื้อเลข
เงิน
เกี่ยวแต่เงิน
บ่
แม่นสิเอาแต่เงินบัดนี้ อยากได้เงิน
สิใส่อ้ำๆแม่นบ่เจ้
อ่า
ซุเที่ยฝันเที่ยเดียวหรือว่าจะมีโค้งสุดท้าย
ถ้าเสียงกระซิบนี่ก็คือจบรอบเดียวเลย แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากเพิ่นมาวันพระที่แต่งวดนี้คือบ่มาวันพระบุ
โอ้ มาก่อนติ
ถ้ารอ ถ้ารอถ้ารอเบิ่งวันพระก่อนเด้อ
จ้า
เพื่อเพื่อวันพระเพิ่นมาอีก ทุกครั้งสิมาวันพระ
อันนี้มาก่อน
มาก่อนวันพระค่ะ
สูตรเจ้ตัวใดบัดนี้เจ้
เอ้าสูตร สูตรอยู่ไสล่ะว่าหั้นชุดล่างอย่างเดียว
ล่างบ่ครับ
แม่น
โอ้มีสูตรอีกบ่
ล่างอย่างเดียว
สูตร
ล่างอย่างเดียว
มีสูตรด้วยนะ
สูตรนี้วงกลมตัวไหนครับ
อ้าวลืมสูตรตัว
ล่างอย่างเดียว
สูตรวงกลมตัวไหนเกแดง
หือมันคือมักเทิงเบิดซุโตล่ะฮึ
มัดทั้งหมดเอาหมดเลยเนาะ
เอาเบิดโลด
ครับนี้มีจักตัวครับเอาสู่ฟังนะครับเจ๊
มีอยู่สี่ชุดแหม
มีจักตัวครับ
เฉพาะล่างเนาะ
ครับ
ห้าสองห้าสามหกสองแล้วก็หกสาม
ห้าสองห้าสามหกสองหกสาม
แค่นี้
ห้าสองห้าสามหกสอง
แม่นค่ะ เฉพาะล่าง
เฉพาะล่าง
ชุดกระซิบนี่มีวงกลมไหมครับ
หกสาม
อื้อเอาเบิดเลยแหล้ว
หนึ่งพฤศจิกายน
เอาหมดเลยบ่
แม่นเออนี่ล่ะนี่ล่ะแม่นแล้ว
เอายกเลยบัน
ที่มักมักนี่ เอาหาให้มักเลยบ่
อืม ครับ
วงให้แหน่สี่สอง
สี่สอง
ให้มักส่วนตัวก็คือสี่สองเพราะว่าเพิ่นสิบ่มาตรงตรงทั้งทุกงวดเลยเพิ่นสิบ่มาตรงตรง
เอา เพิ่นบังไว้จักหน่อยบ่ครับ
ชี้เพิ่นบังไว้จักหน่อย
ยกเลยครับ ถือบ่
ถูกแล้วนี่
ถือแล้ว
แม่น
ถือแล้วตัวไหน
ถูกแล้วถูกคัก
สี่สองนี่ล่ะ
เอายกมาบัดนี้
ถูกคัก
ตัวสี่สองนี่ล่ะถูกแล้ว
โอ
เอาไป้ทางนี้ก่อนเนาะ
ย ถูกคักถูกแน่แล้ว
มักถูกแน่สี่สอง
แม่นมักอยู่สี่สองมักแรง
อืมดีดี
พันคนพันเลยบ่ครับ
พันคูณพันไปเลยค่ะ
มักแห้งสี่สองพันคูณพันว่าซั่นชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ตามได้
ค่ะ
ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ค่ะภายในสามตัวนี่ล่ะผู้ใดมีเส้นจับเอาเลย
มาแน่บ่เจ้
มาแน่ ส่วนมากฝันนี่สิขึ้นบนเลยพี่น้องบ่มาล่างจักเที่ย
อืม
อืม
แต่ว่างวดมันหันมาหยัง
บ่หันมา
มาหันมาล่างบ่
หนึ่งหกก็ล่าง
มาลาง
ว่าล่าง
แล้วหนึ่งหกหกหนึ่ง
มามาบนสอง
บนล่างไว้โลดเจ้
บนล่างไปเลยบ่
ไป
เออ
ไปบนล่าง.